สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับแจ้งสี่ข่าว บ่าย สี่โมงเย็น สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ครับ ข่าวที่หนึ่งครับ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีย้ำรอกกต.รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ก่อนที่จะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็กำชับฝ่ายปกครอง ตำรวจดูแลสถานการณ์ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีที่หลายพื้นที่เรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ว่าได้กำชับฝ่ายปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอรวมถึงตำรวจช่วยกันควบคุมสถานการณ์และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มีข้อสงสัยซึ่งในขั้นตอนของการนับคะแนนใหม่ ตนเองยังไม่ได้ศึกษาระเบียบและข้อบังคับต่างๆขึ้นอยู่กับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นผู้ดำเนินการส่วนจะเชิญพรรคใดมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลนั้นต้องรอดูจำนวนสสของแต่ละพรรครวมถึงจำนวนสสของพรรคภูมิใจไทยด้วยขณะนี้จึงยังไม่มีการดำเนินการใดๆจนกว่ากกต.จะมีการยืนยันผลการนับคะแนนให้เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเพื่อที่จะ ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปด้วยความมั่นใจทั้งนี้ยังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ต้องบริหารราชการแผ่นดินและยังมีเรื่องสำคัญที่ต้องดำเนินการอีกหลายเรื่องขอให้ประชาชนมั่นใจว่าแม้จะอยู่ในช่วงของการเลือกตั้งแต่รัฐบาลจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อประชาชนและมั่นใจว่ารัฐบาลชุดใหม่จะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาส่วนจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่ย้ำว่าขณะนี้การนับคะแนนยังไม่เสร็จสิ้นขณะที่การประชุมพรรคภูมิใจไทยในวันพรุ่งนี้ได้เชิญผู้สมัครสสที่ได้รับการประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการมาหารือถึงการเลือกตั้งที่ผ่านมาเพื่อนำปัญหาและข้อบกพร่องมาปรับปรุงต่อไป นายอนุทินยังกล่าวถึงกรณี ที่ขณะนี้มีกะมีประชาชนออกมาชุมนุมในหลายพื้นที่ว่า ตำรวจฝ่ายปกครองรับปากว่าจะดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยซึ่งได้กำชับว่าจะต้องทำความเข้าใจและทุกอย่างต้องดำเนินการไปด้วยความละมุนละม่อมให้เกียรติประชาชนเพราะเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะเรียกร้องภายใต้กรอบของกฎหมาย ข่าวที่สองครับองคมนตรีตรวจเยี่ยม โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีพัฒนาระบบบริการเชิงรุกช่วยผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูง ควบคุมโรคได้ดี สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีรองประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมด้วยแพทย์หญิงอุไรวรรณจำนันสิริสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่สิบลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์พร้อมให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงานโดยมีผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ข่าวที่สามครับกรมอนามัยเตือนคู่รักระวังสามโรค ก็มีไวรัสตับอักเสบ บี ซิฟิลิส เอช ไอ วี หรือเชื้อเอดส์นะครับ แนะตรวจสุขภาพก่อนแต่ง เพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่สามารถส่งต่อไปยังคู่รักและลูกน้อยหากเกิดการตั้งครรภ์ ตรวจฟรีตามสิทธิประโยชน์โดยเฉพาะการตรวจ เอช ไอ วี ฟรีฟรีปีละสองครั้งนะครับที่โรงพยาบาลนะครับหกเดือนตรวจหนึ่งครั้งนะครับตรวจ เอช ไอ วี นะครับ ซึ่งสาเหตุที่กรมอนามัยได้ออกมาเปิดเผยและโพสต์ข่าวนี้เรื่อยๆในช่วงนี้ก็เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักนะครับสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เพราะฉะนั้นคู่รักนะครับที่ยังไม่แต่งงานกันที่วางแผนกำลังจะแต่งงานกัน ก็ขอให้มีความรู้เรื่องโรคติดต่อ ทางเพศสัมพันธ์ที่สามารถ ติดต่อ ไปยังคู่คู่รักได้และติดต่อไปยังลูกน้อยได้ในกรณี ฝ่ายหญิงตั้งครรภ์นะครับ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็มีหลายโรคนะครับก็ มีซิฟิลิสนะครับที่เป็นตัวปัญหานะครับที่ทำให้เกิดผลต่อลูกน้อยได้นะครับนอกจากนั้น โรคติดต่อที่ติดต่อทาง สารคัดหลั่งต่างๆติดต่อคล้ายๆกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็มีไวรัสตับอักเสบ บี และ เอช ไอ วี นะครับอันนี้ก็ติดต่อไปยังคู่สมรสได้ เอช ไอ วี ก็มีผลต่อลูกตั้งครรภ์ด้วยนะครับ คือ เอช ไอ วี เนี่ยถ้าตรวจก่อน แต่งนะครับ หากว่าพบเชื้อนี่ยังสามารถรับประทานยาต้านเชื้อได้รับประทานไปเรื่อยๆจนกว่า จะตรวจไม่พบเชื้อนะครับก็จะ มีชีวิตอยู่อย่างปกติสุขและไม่แพร่เชื้อต่อ คู่สมรสหรือ คู่รักได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้อง กรมอนามัยที่จะออกมาเตือนให้ระวังสามโรคนี้สำหรับ คู่ที่จะแต่งงานกันนะครับให้ตรวจสุขภาพก่อน ถ้าหากว่ามีปัญหาก็แก้ไขเรื่องสุขภาพก่อน ให้ปกติจึงแต่งงานกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของ กรมอนามัยออกมาเตือนในช่วงใกล้วันวาเลนไทน์ครับ ข่าวที่สี่ครับ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า รัฐบาลทำเรื่องขออนุมัติเยียวยาน้ำท่วมส่งให้กกตเห็นชอบอีกครั้งนะครับหลังส่งไปคราวก่อนหน้านี้กกตไม่เห็นชอบคือตอนนี้เยียวยาน้ำท่วมครัวเรือนละ เก้าพัน บาทยังมีพี่น้องประชาชนหลายครัวเรือนที่ยังไม่ได้รับเงิน ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีไม่มีอำนาจอนุมัติงบประมาณนะครับตอนนี้ยังไม่มีอำนาจอนุมัตินะครับหากจะอนุมัติงบประมาณใดๆโดยคณะรัฐมนตรี รัฐบาลก็ต้องส่งเรื่องให้กกตเห็นชอบก่อน หลังจากนั้นกกตแจ้งเรื่องมายังเลขาคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีจึงจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.อนุมัติงบประมาณได้นะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายเพราะว่าถ้าอยู่ในช่วงเลือกตั้ง คณะรัฐมนตรีจะไม่สามารถอนุมัติงบประมาณ ได้นะครับ ถ้าจะอนุอนุมัติงบประมาณใดๆ เพราะว่ามีความจำเป็น เร่งด่วน ก็จะต้องเสนอกกตให้ความเห็นชอบก่อน ซึ่งคราวที่แล้วส่งเรื่องไปยังกกตกกตไม่เห็นชอบนะครับ เพราะอยู่ในช่วงจะเลือกตั้ง ตอนนี้เลือกตั้งเสร็จแล้วรัฐบาลก็ชงเรื่องไปใหม่ พี่น้องชาวบ้านที่รอเงิน เก้าพัน บาท ครัวเรือนละ เก้าพัน บาทเยียวยาน้ำท่วมนะครับ ก็ต้องรอจนกว่ากกตจะเห็นชอบนะครับ เมื่อกกตเห็นชอบแล้วคณะรัฐมนตรีก็จะอนุมัติและสามารถเบิกจ่ายงบประมาณไปโอนให้กับพี่น้องที่รอเงินเยียวยาน้ำท่วม เก้าพัน บาทได้ต่อไปครับ ทั้งหมดคือ สี่ ข่าวบ่าย สี่โมงเย็นวันนี้ครับ ก็จะมีข่าวมาเสนออย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ติดตามช่องเราไว้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ